มึงข้อมูลที่มึงได้ไปอ่ะมีแค่กู นอนอยู่เฉยๆครับ อยู่มาก็ยื่นมือออกมาจากผ้าห่มแล้วก็แล้วก็จับมือก็ไว้
ไอ้ภาพภาพนี้มันเป็นเหตุผลเลยว่า
เออ
ทำไมลูกๆทั้งสี่คนถึงตั้งใจทำงานหาเงิน
พี่น้องป .สี่ สวัสดีครับ
ฉันเข้าใจได้อยู่
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างครับพวกเรา
อยู่กับใจ เลื่อนในใจ
ทำอะไร
พี่น้องป .สี่ สวัสดีจ้า วันนี้เคยมีคนบอกเราไว้ว่าพวกเราอะเล่าเรื่องอะไรอะก็ก็ ก็
ก็ตลกไปหมด
เออเล่าเรื่องอะไรก็ฮา
อืม
อืม
แล้วบอกว่านี่ถ้าเล่าเรื่องเศร้าเนี่ยก็ยังฮาอยู่แน่เลย
อืม
เราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทดลองกัน
เออ โอเค
อ่าโดยการเล่าเรื่องเศร้าเราจะไม่มีการแบบเหมือนเหมือนคลิปผีอันนั้นอะที่แบบว่าเล่าเรื่องผีแล้วมาพลิกว่าอ่าเป็นตลกไม่มี
พลิกเออ เออ
เราเศร้าก็คือเศร้า
เศร้า อืม
แล้วดูเลยว่ามันจะฮาจริงไหมคือเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันเป็นการทดลองมันอาจจะอ่ะไม่ฮาก็ได้
อ่า อ่าอาจจะเศร้าจริงๆก็ได้เออ
ก็ เออนี่เราก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันกับคนดูอ่ะใครจะเริ่มก่อน
อ่า ก็
กูละ
รุนเลย
เป็นคนอื่นเล่าก็ดูว่าเปลี่ยนช่องแล้ว
ของก็เศร้ามากเลยนะ
ถ้าถ้าร้องไห้แล้วได้อะไรไหม
อะไร จะมาได้อะไร
เอออยากได้อะไรมึงเคยได้อะไรไหมกูถามอย่างนี้
มึงจะได้ เออมึงดู YouTube คลิปไหนแล้วมึงเคยได้อะไรมาไหม
มึงไปออกไม่หมดนี่ดอกได้แน่
ไม่ไม่หมดนี่ก็ไม่ได้เพราะไอ้น้องไลอันเนี่ยชนะกี่สมัยแล้วไม่รู้
ห้าพัน
โอเคโอ้ยมีคนซื้อกระเป๋าหรือเปล่า สแปม
เรื่องเศร้าของก้อนจบแล้ว เอาเรื่องค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ นี่คือเรื่องเศร้าของผมเองครับ เรื่องเศร้าของกอเนี่ยเป็นเรื่องที่
จะเสร็จแล้ว
แหมบอกคนอื่น
<laughs> อืม
บอกคนอื่นขายของเฉย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ซื้อมาใหม่อ่ะ
มันเป็นเรื่องที่ตอนนั้นก็อยู่ช่วงประมาณมัธยม
อืม
อืม
ตอนที่กระเป๋าเขียนคำว่าเท่อะ
โอเค หนึ่งทับหนึ่งเท่ ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ ตอนเรื่องตัวเองอะเก่งให้ได้เท่านี้ หรือเก่งให้ได้สักครึ่งหนึ่ง ของแบบนี้
โอเค ผลการทดลองได้พิสูจน์แล้ว ว่ามันเป็นเพราะสันดานของเราเองค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ มันก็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 จะกลับหาดใหญ่ทุกๆปิดเทอม
อืม
อยู่กรุงเทพเนี่ยคือมันเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อืม
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าบ้านที่เราอยู่ที่กรุงเทพแบบว่าเขาเลี้ยงเราไม่ดีอะไรอย่างงี้นะคืออากูอากิมอะไรอย่างงี้ก็เลี้ยงดีกับข้าวนี่เต็มที่ทุกมื้อทุกวันทุกเวลา
อืม อืมอืม
แม่ไม่รัก
แม่ไม่รักมึงค่ะ
มาจากไหน คือมันก็ค่อนไปทางเด็กๆนี่แหละเออมามันก็เวลาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยมันก็จะแบบบางทีมันก็เศร้าๆอะไรเงี้ยเออแล้วเวลากลับไปหาดใหญ่อ่ะมันก็จะมานั่งนั่งนับวันเลยว่าเจ้ยได้อยู่อีกแค่ประมาณแบบ
เศร้า
ห้าวันเองเหรอวะ
อืม
สี่วันเองเหรอวะสามวันเองเหรอวะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ
แล้วเวลากลับไปอยู่นี่ไปอยู่นานขนาดไหนก็เป็นเดือนนะ
ไม่เคยถึงเดือนเลยนะก็ว่าเวลากลับไปก็แบบมากสุดก็สองอาทิตย์อ่ะ
อืม
มีช่วงหนึ่งที่เราตกงานแล้วอยู่ก็อยู่หลายเดือนนะ
อืม
คุณคุณ ผมว่าคุณเริ่มก่อนเดี๋ยว เป็นเป็นช่วงที่แบบว่าทำใจไม่ได้เลยอ่ะกับการที่จะต้องนั่งเครื่องบินกลับมาเรียนที่กรุงเทพอ่ะ
อืม
เหรอ
เออคือตอนนั้นก็แบบกลับมาทีไรก็จะโอ้โหร้องไห้ตลอด
อืม
อยู่ที่สนามบินก็จะโอ้โหเศร้ามากไม่
อืม
อืม
อยากจะ ออกมาเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดก็
จากลา
อืม
คือ ก็คือช่วงที่วันสุดท้ายอ่ะแล้วแบบอยู่สนามบินแล้วนั่งอยู่ในเครื่อง
ช่วงจากลา อืม
อืม
บินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันมันเพิ่งจะมาชินเอาเมื่อตอนแบบมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ก็ไกลเลยนะอืม
เออว่าแบบทุกครั้งที่อ่ะกลับมากรุงเทพแล้วจะมันไม่รู้สึกอะไรละเออก็เลยกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม คุณเหลวแหลกไงตอนมหาลัยอะคุณเป็นระยำคุณ
มึง มึงมึงมึง
ผมนั่งนิ่งแล้วนี่
ไปนั่งหลังฟูกก่อน เดี๋ยวกูจะวิ่งวิ่ง คืนที่มันแบบเศร้าที่สุดที่อยู่ในใจก็ตลอดเลยนะ
น้ำตาคลอ
เออนึกนึกถึงเรื่องนี้ไม่ได้คือในชีวิตก็นึกถึงสองเรื่องไม่ได้
อืม
เรื่องหนึ่งก็คือถ้าบอลไทยได้ไปบอลโลกมัน
เออเออใช่ใช่ก็ก็เคยบอก
มันน้ำตามันจะไหลตลอด
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้แล้วก็ก็ก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ
เหรอ
ใช่ใช่ก็เคยบอ
เออ
น้องไว้ต้อง
กว่าแบบมีสอง
เอา
ร้อง
เรื่อง
เขาบอกเขาไม่เคยเล่าเลยไม่เอามาจากไหน
ไม่ไม่ ไม่แค่บอกว่ามีสองเรื่องแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่เรื่องบอล
อ๋อ
เออ
น่ะเคยบอกแต่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่รู้
น้องไว้ต้องร้องแน่เลยเหตุผลที่น้องไว้ร้องไห้ข้อเดียวเลยนะคือถ้าเห็นคนในบ้านร้องไห้น้องไว้
เออ
เออหรือเราถ่ายนี้ว่าเหตุผลที่เราร้องไห้คืออะไร
มาครึ่งคลิปแล้วแล้วเหตุผลที่เราร้องไห้กับเรื่องเศร้ามัน
อันเดียวกัน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคืออันนี้คือเราแบบไม่ควรที่จะเล่นมุกใส่กันหรือ
เล่นได้
เล่น
หรือเรา
ไม่ก็คือตามปกติ
ได้เรา
อ๋อ
เลย
โอเค
เรามาพิสูจน์เรามาพิสูจน์
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออ เออ
คุณหาจังหวะ
ไม่ไม่รู้การละเทศะคือแบบไม่รู้ว่าเทศะเนี้ยจะยังไงดี
ไม่รู้ว่าอันไหน ไม่รู้อันไหนดีอันไหนไม่ดีแล้วตอนนี้ แล้วคืนนั้นเป็นคืนที่อีกวันหนึ่งอ่ะจะต้องกลับกลับกรุงเทพแหละ
อืม
เออ แล้วก็มันก็จะมีมวลเศร้าๆอยู่ในบ้านตลอดอยู่แล้วนะ
อืม
ก็บ้านเราเนี่ยก็จะนอนรวมกันหมดถูกป่ะเออมาม่าก็จะนอนอยู่บนเตียง
อืม
อืม
แล้วกอก็จะนอนบนพื้น กับมาม่าใช่ป่ะเอ้ยมันอยู่ติดกันเนี่ยแต่
อืม
อืม
ว่ามันมันอยู่กัน
สอง layer อืม
เออสอง layer กอก็นอนพื้นแล้วกอก็ นอนนอนแล้วกอก็
แข็ง
เออ
แข็ง
ผมผมกำลังจะเล่นนอนไม่หลับแล้ว แต่ผมไม่กล้าเล่นแล้ว
นอนนอนแล้ว
กลกลหรือเปล่านะ ถ้าบอกป้ากลนี่คำเลย
นอนนอนอยู่แล้วมันก็แบบ มันก็มันก็รู้สึกเศร้ามากนะตอนนั้นแล้วก็ มึงข้อมูลที่มึงได้ไปอ่ะมีแค่กู นอนอยู่เฉยๆครับ ปล่อยปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ที่ มันอยู่ในหัวกูได้ไหม
บอกเลยว่าเห็นคนอื่นร้องไม่ได้
นอนนอนอยู่ใช่ไหมมันก็คือมันอั้นไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็อยู่ๆก็ ขี้อะไร
มึงเล่นออกมาเลย
ก็ลุกก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ
นอนนอนอยู่ก็ก็น้ำตาไหลออกมาใช่ป่ะ
อืม
แล้วพอมันไหลมันก็ มันก็เริ่มไหลเยอะแล้วมันก็มันก็จะมีเสียงเงี้ย
แบบนี้เหรอ
เออ จังหวะที่มันจังหวะที่มันเศร้าที่สุดก็คือก่อนนึกว่าหมานอนไปแล้วใช่ป่ะ
ในในใจผมตอนตอนนี้มันเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นเข็มอย่างนี้นะฝั่งหนึ่งคือร้องฝั่งหนึ่งคือหัวเราะแล้วอยู่อย่างเงี้ย แล้วร้องแล้วร้องเล่นหัวเราะอย่างเดียว
เปลี่ยนคอนเทนต์วะ
ไอ้เหี้ยหัวจะระเบิดเนี่ย
กูจะตายแล้ว
จริงๆยังไม่มีเนื้อหาเลยนะ ถึงตรงนี้ยังไม่มีเนื้อหาเลยนะ
เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะ ตอนคุณคุณนอนพื้นนะแม่คุณนอนบนเตียงข้างๆก็เป็นน้องสาวคุณผมรู้
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะกั้นแล้วฝ่าไปเลยไหม กูจะฝ่าไปเลยนะ กูจะเล่าปืนเดียวจบเลยนะ
เนื้อหาก็ไม่มีแล้วเนี่ย
ไปทางโมโหดีกว่า แล้วแล้วกอก็นึกว่ามานอนไปแล้วแล้วกอก็ร้องไห้อยู่
เออ
อยู่ๆมาก็ยื่นมือออกมาจากผ้าห่มแล้วก็แล้วก็จับมือกอไว้แล้วที่มันเศร้าที่สุดก็คือ กอก็ได้ยินมาร้องไห้ด้วย
อ๋อ
บอกแล้วว่าให้กูสุดท้าย เออนั้นจริงๆเนื้อมันก็เน่านั้นอ่ะมันก็แล้วมันก็นอนร้องไห้กันอยู่อย่างนั้นสองคน
เออ
โอเคนี่ของกอ
ไม่แต่ว่าเจ๊อะตอนนั้นน่ะแบบเจ๊กับกอก็อายุไล่ๆกันอะมันแบบมันทรมานจริงเนอะไอ้เหี้ยแบบแต่ว่าคือมันแบบไม่ใช่ทรมานว่ามันแบบว่ามันลำบากอะไรอย่างงี้นะเหมือนมันต้องแบบห่างกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมแล้วทำไมก๊อต้องย้ายมาเรียนที่นี่
อยากไงตอนเด็กๆก็อยาก สองคน
เออ
อยากอยู่กรุงเทพ
เออ
เพราะมึงทั้งนั้น
แล้วแล้วลาออกจากหาดใหญ่เลย
อ๋
เออแล้ว
เออ
อ
ก็กอก็สอบติดแล้วที่ของเจ๊ที่เคยเล่าไปในคลิปก่อนว่าไม่ได้ไปสมัครสอบไง
เออ
แล้วกลายเป็นกองอยู่คนเดียว
อืม
อ๋อ
โอเค
โอเค
โอเค ได้พิสูจน์แล้ว
ผมพิสูจน์ก็อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เรื่องก็เศร้าอยู่นะ
กลัวกลัวว่าถ้าคนอื่นเล่าเรื่องแม่เหมือนกัน <laughs> แล้วจะเป็นจะเป็นคอนเทนต์วัน คอนเทนต์วันแม่
วันแม่
เออวันวันแม่จะมาแล้วเนี่ย
เหมือนเรามีเรื่องเศร้ากันเยอะ สมัยเด็กอะแต่ว่าเราเหมือนเรากดมันไว้แล้วเราลืมมันไปแล้ว
อืม เออไม่
อืมนี่คือพอกอเล่าของปอยแม่งมาเต็มเลย
เหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเจ๊เล่าก่อนแล้วกันคือเจ๊เป็นคนรักเด็กมาก
อืม
เออเจ๊ชอบเด็กแล้วก็แบบมีแบบว่าเด็กคนหนึ่งที่เจ๊รู้จักน้องคนหนึ่งที่ที่แบบเจ๊รักมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบมาเล่นกับเขาอะไรเงี้ย
อืม
แบบเรียนจบเอ้ยเรียนที่มหาลัยใช่ไหมเรียนเสร็จก็แบบอยากมารับน้องด้วยก็จะขอเขาแบบไปรับน้องที่
ขอใคร
ขอ
ขอแม่เขาขอติดรถไปรับน้องที่โรงเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว
อืม
เหรอน้องบามไม่รับด้วยเหรอ
ไปรับหลายครั้งมากคือแบบรีบเรียนให้เสร็จรีบกลับเพื่อไปรับน้องอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็เล่นกันแล้วก็สนิทกันมากคือใครๆก็จะรู้ว่าแบบเออถ้าน้องคนนี้ร้องไห้ก็คือต้องหาเจอะไรเงี้ย
อืม
อืม
รอ
เออใช่สนิทสนิทแบบนั้นเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
ตัวนี้มันไปไหนแล้วอะ
<laughs> นี่ไงนี่ไง
นี่ไงมันกำลังจะเล่าจุดเปลี่ยน
แล้วเออก็สนิทกันมากอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบว่านอนด้วยกันอะไรแบบนั้นนะเออก็คือเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเออผ่านมาแบบประมาณสักหลายปีอ่ะเหมือนครอบครัวน้องเขาอ่ะมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เล่นกันเล่นกัน
อืม
การแบบระหว่างเรื่องพ่อกับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยเออส่วนน้องเขาก็คือไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ๊ก็คือคนนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฝั่งฝั่งเจ๊เนี่ยก็คือสนิทกับพ่อของเขาของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ฝั่งแม่เขาเนี่ยก็แบบเหมือนกับว่าอาจจะแบบมีความคิดอะไรของของตัวเองที่คิดว่าแบบเอ้ยเออเราสนิทกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ให้น้องมาเล่นกับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็แบบมีช่วงหนึ่งก็คือห่างหายกันไปนานมากอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีอ่ะที่ที่คอนโด
อืม อืม
บังเอิญเจอข้างล่างแล้วก็แบบพอเจอกันก็แบบเฮ้ยอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
แบบเรียกกันก็แบบเออก็วิ่งมาอะไรเงี้ยก็เล่นกันแล้วก็แบบไปเล่นแบบบนห้องกันไหมขึ้นไปเล่นที่ห้องกันไหมอะไรเงี้ยเออก็ก็เอาน้องเขาขึ้นมาเล่นแม่เขาก็ให้เออให้ขึ้นมาเล่นอะไรเงี้ยก็ก็เอาขึ้นมาเล่นพอเล่นอ่ะตอนนั้นเริ่มรู้แล้วว่าไม่น่าได้เล่นกับน้องเขาบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
เออ เพราะว่านั่นแหละปัญหาครอบครัวของฝั่ง
จะทำทำทำเสียงสั่นทำเสียงสั่น
ไม่ไม่ไม่มันยังค้างจากเรื่องมึง
ในหัวยังเป็นภาพก้อนจับมือ
ไอสัตว์เอ้ย
เออแล้วก็แบบพอพอเอาขึ้นมาเล่นอะเจ๊ก็เริ่มรู้แล้วว่าไม่น่าได้ได้เล่นกับน้องเขามากแล้วอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายรูปกับน้องเขาถ่ายรูปโพลารอยด์เก็บไว้อะไรเงี้ยก็แบบเออมาถ่ายรูปกันก็ถ่ายแล้วก็แบบเออแล้วก็
รูปยังอยู่ปะ
รูปยังอยู่มั้ง
จริงเหรอ
แต่เมื่อกี้ลองไปหาไม่เจอ
เออก็ไม่ได้ผูกพันขนาดนั้น
หายไปแล้ว
คือรักนะแต่ว่าชอบทำของหาย
รักนะ
รักนะแต่ไม่รับผิดชอบ
แล้วรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอว่าแบบว่า
เออ รู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าไม่น่าได้แบบมาเล่นด้วยกันบ่อยๆแล้วอะไรเงี้ยเออไม่คือปกติเจ๊ไปเล่นที่บ้านเขา
จริงเหรอเล่นที่นี่อะนะ อืม
สุดท้ายก็คืออีกวันหนึ่งอ่ะก็แบบ บ้านเขาก็มีเรื่องกันจริงๆอะไรซึ่งแบบเหมือนมีเราอ่ะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ซึ่งเด็กอ่ะไม่ได้รับรู้อะไรเลยเออก็ไม่เป็นไรก็ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายก็คือ
จริงเหรอ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นกันอีกจริงๆก็ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือรักเด็กคนนี้มากตั้งแต่เล่นกับเด็ก
อืม เออ ใช่
คนอื่นมา
ใช่ใช่รักแบบคือแบบน่ารักอ่ะเออใช่
ทุกวันนี้ก็ติดยาเสพติดแล้วก็
<laughs> ไม่ใช่น้องเขาด่ากู
เออ
เออนั่นแหละก็มันมันเศร้าตรงที่แบบมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
อืม
แล้วแบบเออ เราก็แบบเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็
เด็กต้องมา อืมอืม
เราไม่เกี่ยวด้วยซ้ำจริงๆเรื่องเนี้ย
เออใช่แต่ว่าแบบอ่ะก็อาจจะเป็นความคิดของผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม อืม
ก็อดเล่นกันอะไร
อืม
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 ก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็อยากจะบอกว่าสามารถมาที่นี่ได้เสมอ
อ่าใช่เพราะว่า
อืมอืม
อืม
โตแล้วมั่งน่าจะสิบสิบห้าสิบหกแล้ว
ใช่ อืม
นะน้องติน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาจริง
ที่ไม่ใช่น้องตินเหรอที่เราอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ของ
พี่เรียกพี่เรียกของ
ผมไปก่อน กดดันกดดัน
ของบอยมันเหมือนเป็นแบบเป็นมวลอารมณ์อ่ะเป็นแบบว่าภาพที่ขึ้นมาบนหัวอยู่ตลอดเวลาเวลาเรานึกถึงตอนเด็กๆอย่างเงี้ยคือบ้านเราก็ไม่ได้แบบว่ามีฐานะไม่สบาย
อ่า อ่า
<laughs> เป็น
เป็น <laughs> ตัวร้อน
คือก็พูดพร้อมกัน
เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็คือหม่าม้าก็จะเป็นคนหลักในการหาเงินก่อนที่จะมาทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งได้เนี่ยก่อนหน้านั้น มีแค่ป้าคนเดียวที่หาตังค์แล้วม้าก็เป็นแม่บ้านเนี่ยปอยจำไม่ได้ว่ามัน มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือม้าวิ่งขึ้นไปบนห้องปิดประตูดังปั้งเลย
อืม
เออแล้วเหมือนป้าแล้วก็ลูกๆทุกคนก็แบบวิ่งขึ้นไปหาม้าแล้วแบบม้าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอขึ้นไปม้าก็ล็อกประตูใช่ไหมพอเปิดประตูได้เสร็จม้าก็นั่งอยู่ข้างๆประตูอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็เหมือนแบบร้องไห้หนักเลยแล้วก็พูดกับป้าประมาณว่าแบบมีเงินอยู่ในบัญชีแค่ร้อยเดียวไอ้ภาพภาพเนี้ยมันเป็นเหตุผลเลยว่า
เออ
ทำไมลูกๆทั้งสี่คนน่ะถึงตั้งใจทำงานหาเงิน
อืม
น้องปอยครับ วันนี้
อันนี้เลย อันนี้รายการเวิร์กพอยต์อะค่ะ
น้องปอยมาตามหาความฝัน
ขอบคุณที่ช่วยเบรกไว้
คือเหมือนตอนนั้นเราก็แบบทำให้เรารู้เลยอะว่า เออ หาเงิน มันต้องตั้งใจหาตังค์อะแล้วก็คิดกลับไปภาพสมัยก่อนบอยเคยแบบโกหกม้าเพื่อเอาเงินไปซื้อของเล่นด้วย
อืม อ๋อ
เออแล้วเหมือนเหมือนม้า
อืม
อันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเออ
อืม
คือเหมือนเมื่อก่อนอ่ะบ้านสมัยก่อนเป็นบ้านร้านซ่อมทีวีใช่ป่ะมันจะอยู่ตรงถนนใหญ่
อืมอืม
แล้วข้างๆบ้านอ่ะมันจะมีถัดไปอีกไม่กี่หลังมันจะเป็นแบบร้านขายของเล่นอะ
อืม อืม
คือตอนนั้นอ่ะสภาพม้าก็แบบว่า แต่งคือม้าก็เป็นแม่บ้านอ่ะแต่งตัวแบบแบบใส่ชุดเก่าๆแบบทำความสะอาดบ้านอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเออแล้วก็บวกกับแบบไม่ได้มีเงินมากด้วยตอนนั้นอ่ะเออแต่ว่า
เออ
อย่างที่บอกไปคือข้างบ้านมันเป็นร้านขายของเล่นใช่ป่ะแล้วปอยอะอยากได้อันนึงที่มันเป็นแบบเป็นแม่เหล็กติดกันสองอันแล้วกางออกมามันเป็นแบบที่จดโทรศัพท์อ่ะ
อืม
และอันนั้นนะ
อ๋อเคยเห็น
ร้อยหนึ่ง ปอยก็เอาเงินในบัญชีทั้งหมด ไปเอาแลกกับสมุดโทรศัพท์มาอันหนึ่ง
ไม่นี่คนละเรื่องกันแล้วอันนี้
โอเคโอเค
อ่าอ่า
คือเรื่องก่อนหน้าที่จะที่จะมีเรื่อง
อ่า อ่า
เป็นกูกู
เนี่ย
อ่า
ตบไปคว่ำเลย
เออ แล้วเหมือนว่าเวลาจะขอตังค์ม้าตอนเด็กๆอ่ะ ก็คือต้องไปบอกม้าว่าอยากจะกินอะไรซึ่งแบบไอ้สมุดเนี้ยมันก็ไม่ได้แพงหรอกว่าสิบห้าบาท
เออ
เออแต่ว่าสมัยก่อนยี่สิบบาทนี่คือมันก็มีค่าเออ
อืมไม่แล้วเด็กๆมันก็เยอะปะอืม
อืม ก็เลยแบบไปโกหกม้าว่าแบบอยากกินนมดัชมิล
อืม
เออแล้วก็เอาตังค์ยี่สิบบาทมา ซื้อของเนี่ย
อืม
พอซื้อกลับมาก็เอามาเล่น
อืม
เล่นเสร็จแบบม้าก็มาถามว่านมอยู่ไหน
อืม
ปอก็บอกกินไปแล้ว
อืม
เออแล้วก็ทำแบบเนี้ย
อ๋อ
เออทำแบบ
ทำบ่อยเหรอ
สามสามหมื่นสี่หมื่นครั้งรวมแล้วเป็นเงินกว่าหกล้านบาทครับ
จำไม่ได้ว่าบ่อยไหม
นับถือนับถือจริง
เออพอคิดพอกลับคิดกลับไปแล้วแบบรู้สึกเศร้าทุกครั้งเศร้าใจทุกครั้งที่แบบทำอะไรแบบนี้ตอนเด็กๆ
อ่า อืม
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 โอเค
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 แค่อยากไปซื้อทับสมุดโทรศัพท์
อืมโอเค
อืม
มันเป็นลายการ์ตูนไงน่ารักดี
อืม
อืม
ทำไมเหรอจดเบอร์ใครนะ
แล้วตอนนี้เดี๋ยวมีเบอร์กี่คนเหรอ โอเค
อ่าโอเค
โอเค
นี่เรื่องของปอย
นี่ของปอย
เรื่องสุดท้ายของจิ๋ว
ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้ก็เคยเล่าไปแล้วว่าเรื่องที่แบบว่า
อ่าโอเค คลิปไหน
คลิปลาออกอ่ะ
โอเค อ่าตรงนี้นะ
มีเรื่องเศร้ากว่านี้อีก
มึงเล่าจะที่ไอ้นี่ตบกูอะ
ตอนที่
ตบกูอะ
ก็หยิบอันนี้มากูยังไม่บอกเลยทำไมไม่เล่าเรื่องอื่น ก็ไอเรื่องไวเลสตกเนี่ยก็คือออกไปถ่ายงานข้างนอกใช่ไหมมันเป็นเทปที่มีลูกค้า
อืม
แรกๆของเราเหมือนกันเนาะเป็นแบบว่าตอนนั้นก็ยังใหม่มากอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันเป็นช่วงที่เราพยายามแบบว่า
มันพยายามปูปูเรื่องให้มันดูดราม่าดราม่า
เอ อ เออไม่ก็อันนี้ก็เล่าในมุมน้องวายไงว่าที่น้องวายร้องไห้เพราะอะไรเออ
อ๋อโอเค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  เออเออเออ
คนบูลลี่อ่ะ เออแล้วเหมือนกับว่าพอถ่ายเสร็จปั๊บก็จะเก็บไวเลสแล้วกอก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกอช่วยน้องวายก็เลยส่งต่อให้กอแล้วตรงนั้นเนี่ย ระยะทางประมาณกิโลหนึ่งมีท่อเนี่ยอยู่แค่หนึ่งอันได้ไหม
คือตอนนั้นเรายืนอยู่ริมถนนกำลังจะขึ้นรถ
เออ เออ
อ่าแล้วมันก็
ฟุตบาทมันก็มีท่ออยู่อันนึงเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย
เออ
แล้วพอจังหวะที่ส่งกันมันก็พลาดมันก็หล่นถ้าหล่นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หล่นแล้วเด้งไปในอีรูเนี่ยที่ไซส์มาแค่นี้ฟึบ
เออ
ลงไปแล้วน้องวายก็รู้สึกว่ามัน เก้าพัน บาทอะแล้วตอนนั้นคือเราเพิ่งทำไม่นานอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออคือตัดคลิปแต่ละคลิปมันมีต้นทุนหมด
เออแบบว่า
เออ
เออ
จะทำอะไรมันแบบว่า มันคือการแบบเจียดเงินนะแล้วจ่ายค่าคนตัดต่อกันเองอยู่
เออ
ใช่เราเรา
เลยหาร
เออ
ยังออกออกเงินกันอยู่เลย
กัน เออตอนคือแบบว่า
เออแล้วแบบมันคือแบบ เศร้าจริงด้วย
<laughs> เรื่องกูมันไม่เศร้าไงก็แค่นั้นแหละก็ทำหล่น
กูช่วยอยู่ไงช่วยอยู่ไง
เออแค่นั้นแหละกูทำหล่นกูเลยร้องไห้
อ่ะแล้วพอทำหล่นลงไปปุ๊บแล้วมันยังไงต่อ
พอทำหล่นปั๊บในหัวมันก็คิดว่า
มีอย่างอื่นไหมมีอย่างอื่นไหม
เราเล่าไปอีกรอบนึงเฮ้ย
ไม่แต่แต่ของจิ๋วอะนึกถึงความเศร้ามันได้นิดนึงนะมันได้นิดนึงตรงที่แบบ
ช่วยช่วยน้องช่วยน้อง
มันได้ตรงที่แบบคือทุกคนอะ มามาช่วยกัน
เออในขณะที่
มาเปิดเปิดฝาท่อใช่ไหมแต่ว่าแบบคือทุกคนก็แบบเออป้าช่างมันเถอะแบบป้าไม่ต้องแล้วป้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันลำบากมากแล้วป้าก็คือแบบ
ใช่ อืม อืมอืม อืม
เออ
ไม่ฉันจะเปิดฝาท่ออันนี้
แล้วกอก็พูดขึ้นมาว่านี่ถ้ากูเป็นพ่อแม่นี่กูจะเป็นยังไงวะกูนึกภาพไม่ออกเลยนี่พ่อกูมาถึงขนาดงัดฝาท่อแล้วเป็นลูกกูทำหล่นวะเดี๋ยวป้าซื้อให้ใหม่
เออ
เออเพราะปอก็คิดอย่างนี้ว่า ซื้อใหม่
แล้วพอได้อันเนี้ยเสร็จใช่ไหมได้ไวเลสขึ้นมาเสร็จไอ้จิ๋วก็ยังเศร้าไม่เลิก <laughs> แล้วแบบพวกเราก็แบบเออเออก็แบบมันก็เลอะเทอะนิดหน่อยอะไรเงี้ยป้าไปซื้อไก่ทอดมาให้กินอีก
แล้วซื้อไก่ไม่พอเอาไปซ่อมไปกันสุดท้ายใช้ได้
เฮีย เออ
ไอตัวที่พังคือตัวข้างๆ
อ่ะเหรอ
เออตัวข้างๆกับพังตัวนี้ยังเนี่ย
อ๋อ อืม
อืม
คือตอนนั้นอะจังหวะจังหวะที่มันตกพื้นไปโป๊ะแล้วทุกคนก็เห็นอยู่เพราะว่าทุกคนยืนล้อมกับเครื่องนี้มัน
อืม
เออ
ตกพื้นโป๊ะแล้วแบบเสียงที่กอได้ยินคือโป๊ะ แล้วก็ ตกไปแล้วตกไปแล้ว ตอนนั้นน่ะคนที่เด็กสุดในวงน้องติน
เออน้องตินอยู่ด้วย
น้องตินน้องตินยังไม่ร้องเลย
น้องตินนี่แหละที่เป็นคนเอื้อมมือลงไปหยิบ
อ๋อเออใช่
ใช่เพราะน้องตินตัว
เออเพราะ
ใช่
สูง
ว่ามันมันลึกอยู่ลึกมากแล้วน้องตินมันเอื้อมลงไปทั้งตัวเลยคือมันนอนลงไปกับพื้นเลย
เออใช่
ก็คือคนที่ไร้ประโยชน์สุดใครรู้ไหม
มึงน่าจะเศร้าเรื่องประเด็นนี้มากกว่า
กูค่ะ
คือก็นึกว่า โหยเหี้ยตกลงไปในครัวคือก็ก็ถอดใจเหมือนกันก็นึกว่าแม่งต้องเป็นแบบในท่อน้ำนี่แม่งต้องเป็นแบบโอ้โหมีน้ำแบบ
ลอยน้
เป็นเป็นแบบลิตรลิตรเป็น
ำ
เออ
ไหลไหลมาเป็นแบบโอ้โหล้านลิตรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
มองลงไปเอ้า เป็นเป็นโคลนแล้วเนี่ยวางวางอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยยังเห็นไฟอยู่เลยเนี่ย
โอเค
โอเค
คอนเทนต์อะไรเนี่ย อุบัติเหตุเหรอ
วันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าบ้านเราเล่าเรื่องเศร้าได้ตลก
แต่มันก็เศร้าจริงบางบางอัน
ก็เศร้าก็
ก้ำกึ่ง
ก็เศร้า
เศร้า
ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
จริง
อืม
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 ต้องยอมรับต้องยอมรับ
อืม
มึงเหรอ ต้องยอมรับ
เออ
ร้องอยู่คนเดียวเรื่องตัวเองไม่เศร้าอีกไอ้เหี้ย แล้วที่ร้องไห้บ่อยที่สุดแต่ว่าพอให้นึกถึงเรื่องเศร้านึกไม่ออก
ไม่คือเรื่องเศร้าของจิ๋วคือต้องต้องต้องอธิบายก่อนว่าเรื่องเศร้าไม่ใช่เรื่องที่กูร้องไห้
เออ
เออคือไอ้จิ๋วมันจะร้องไห้เกินเรื่องมาตลอดพอนึกย้อนกลับไปมันก็เลย
เออ
เออร้องทำไมวะ โอเคอ่ะและนี่ก็เป็นสี่เรื่องเศร้าของเราสี่คนครับผม
เฮ้
ลองเอาไปทำกันดู เราไปเล่นกันดูที่บ้านดูว่ามันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ว่ามันต้องมาบอกด้วยว่าเป็นยังไง เออลองเนี่ยนั่งกันกับพี่น้องนั่งกับพ่อแม่ก็ได้ใครลูกคนเดียวนั่งอ่ะแล้วเล่าเลยอะไรเศร้าสุดเล่าไปแล้วดูว่าจะฮาไหม
โอเค
อ่า
แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์แชร์
แชร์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 
แชร์ แชร์